นะ นะนะ
ขนมไหมคะ
นะ
ขนมเพียบเลยค่ะ
นะช่วยนะ
ขนมไหมคะ
นะ
คุณ
นะ
คุณคะ คุณเป็นอะไรมากไหมคะ คุณ
ยาครับ
อ๋อ นี่ค่ะ
ไม่ ไม่ออก
อะไรนะคะ
ยาไม่ออก
อ๋อ อย่า คุณคะ นี่ค่ะ คุณเป็นไงบ้างคะ โอเคไหมคะ
ดีขึ้นแล้วครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่
ที่ช่วยผมอะ
ไม่เป็นไรค่ะ ให้ฉันเรียกรถพยาบาลให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมดีขึ้นแล้วครับ ขอบคุณจริงๆนะครับที่ช่วยผม บุญคุณครั้งนี้เนี่ยผมไม่รู้จะตอบแทนยังไงเลยครับ
ไม่ใช่บุญคุณอะไรเลยค่ะ คุณลุกไหวไหมคะ ค่อยๆลุกนะคะ
เฮ้ย
นะ
นี่แกเป็นใครฮะ แกมาก่อแก่แฟนฉันทำไม
นะ
แต่งตัวก็สกปรก ถอยไปให้ไกลเลยนะ
นะมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ
ไม่ใช่อะไรล่ะ ก็ฉันเห็นอยู่ว่ามันก่อแก่กับคุณน่ะ นี่คุณยอมให้มันก่อแก่เหรอ คุณชอบผู้หญิงแบบนี้เหรอ คุณตาต่ำตั้งแต่เมื่อไหร่อะไทย
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ เขาแค่มาช่วยผม เพราะว่าโรคหอบผมมันกำเริบผมเรียกคุณเป็นสี่ห้ารอบเนี่ยคุณก็ไม่ได้ยินนี่ไง
โอ๊ย
คุณมัวแต่ฟังอันนี้อยู่ไง เขาเห็นเนี่ยเขาก็เลยมาช่วยผมก็แค่นั้นเอง
จริงๆนะคะ คุณผู้หญิง ฉันสาบานได้ค่ะ ฉันแค่เอาเครื่องพ่นนี่ให้แฟนคุณแค่นั้นเองค่ะ ไม่มีอะไรจริงๆนะคะ
ทำดีเอาหน้าสิไม่ว่า
ฉันไม่ได้ทำดีเอาหน้าค่ะ สิ่งที่ฉันทำลงไป ฉันทำจากใจจริงๆนะคะ แล้วฉันก็เชื่อ ว่าลูกในท้องของฉันเนี่ย เขาจะต้องซึมซับความดีของฉันค่ะ
อ่ะ นี่ คุณท้องเหรอครับ ดีใจแทนลูกคุณด้วยนะครับ มีแม่ที่มีจิตใจดีแบบเนี้ย
ไทยคะ คุณจะชื่นชมกันอีกนานไหมคะ เราไปกันเถอะค่ะ วันนี้เราต้องไปพบหมอนะคะ ไปค่ะ
เดี๋ยวก่อนเอ๊ะ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิครับ เอ่อนี่ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ
ไทยคุณจะไปให้มันทำไมอะคะ
คุณไม่ต้องให้เงินฉันหรอกค่ะ ที่ฉันช่วยคุณเนี่ย ฉันไม่ได้หวังอะไรเลยนะคะ
เอ่อรับไว้เถอะนะครับ นี่ ถือว่าผมอยากขอบใจคุณจริงๆนะ
พ่อพระจริงๆเลย
อ๋อ เออนี่เป็นนามบัตรของผมครับ ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือเนี่ยติดต่อหาผมได้ตลอดเวลาเลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอต่อนะครับ
เครื่องพ่นมีรูอยู่ แสดงว่าต้องมีคนทำไว้นะสิ ขนมไหมคะ ขนมค่ะ ขนมไหม เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นนี่
น่าอารมณ์เสียจังเลยอะ วันนั้นนะ ถ้าไม่มีอีคนเล่ขายขนมมาขัดขวางไว้นะ ป่านเนี้ยไอ้ไทยมันคงลงนรกไปละ
ไม่เป็นไรนะที่รัก ครั้งนี้มันรอดอ่ะ ครั้งหน้ามันไม่รอดแน่ เดี๋ยวเราค่อยวางแผนกันใหม่ ไม่ต้องเครียดนะที่รัก
โอ้ย จะไม่ให้เครียดได้ยังไงล่ะ นี่ฉันต้องรออีกนานแค่ไหนอะฮะ ฉันรอไม่ไหวแล้วนะพี่โจ้ ฉันอะ ต้องหาวิธี เอาทรัพย์สมบัติของมันมาเป็นของเราให้เร็วที่สุด
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวครั้งเนี้ยพี่เป็นคนวางแผนเอง รับรองมันไม่รอดแน่
มันต้องอย่างนี้สิ เฮ้ย ทำไรอะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ แกจะไปไหนเมื่อกี้แกทำอะไรแกถ่ายอะไร
เอ่อฉันเปล่านะคะ ฉันไม่ได้ถ่ายอะไรค่ะ เอ่อฉัน ฉันแค่ผ่านมาขายขนมแถวนี้เฉยๆค่ะ
แกคิดว่าฉันจะเชื่อแกเหรอ อ๋อ นี่คงอยากได้เงินใช่ไหม แกก็เลยจะคาบข่าวนี้ไปบอกไทยผัวฉัน
ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่นะคะ ฉันไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่บอกใคร ปล่อยฉันไปเถอะนะคะ
นี่เธอ ฉันมีข้อเสนอให้เธอ ฉันคิดว่าเธอช่วยฉันได้
ที่รัก ข้อเสนออะไรอ่ะ แล้ว คนเล่ขายขนมอย่างมันเนี่ยนะ จะช่วยอะไรเราได้อ่ะ
ใช่ มันช่วยเราได้ เธอลองคิดดูดีๆนะ ถ้าวันนี้ เธอเกิดอุบัติเหตุหกล้มขึ้นมา เธออาจจะแท้งลูกก็ได้นะ แต่ถ้าเธอช่วยฉันน่ะ เธอกับลูกก็จะปลอดภัย แถมฉันยังมีรางวัลก้อนใหญ่เธอด้วย ว่าไง จะทำหรือไม่ทำ
ฉันฉันรู้นะคะ ว่าสิ่งที่พวกคุณคิดว่าจะทำอ่ะมันเป็นเรื่องที่ผิด ฉันไม่อยากทำความผิดค่ะฉันทำไม่ได้
เดี๋ยวก่อนสิ ลองคิดดูดีๆสิ ลำพังเธอเล่ขายขนมไว้วันๆ มันรับประกันอนาคตลูกของเธอไม่ได้หรอก จะทำความดีไปทำไมล่ะ เงินต่างหาก เงินคือพระเจ้า ว่าไงล่ะ จะทำหรือไม่ทำ
ก็ได้ค่ะ จะช่วยพวกคุณก็ได้ค่ะ
ดีมาก
ดี
เธอรู้เป้าหมายแล้วใช่ไหม อ่ะ อืม เธอคงจะรู้นะว่าเธอต้องทำยังไง ฉันคงไม่ต้องบอกหรอก แล้วก็อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ ท้องยาวของเธอได้ ไปได้แล้ว
ไปสิ
ไปสิ
ไทยคะ คุณรอนานไหมคะ
ไม่นาน
เออไทย คุณเป็นไรอะคะ นี่ ไทย ไทยคะ ไทย ขนมติดคอเหรอคะอ่ะไทยคะ ไทย ไทยคะ ไทย คุณเป็นไรคะไทย
น้ำค่ะ
ไทย ไทย
อ่ะ อ่ะ คุณอีกแล้ว ผมขอบคุณคุณมากเลยนะครับ นี่ คุณช่วยชีวิตผมเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับเนี่ย
ฉันยินดีค่ะ
อ้าวนะ เป็นไรอ่ะ
อืมไม่ได้เป็นไรค่ะ แค่แปลกใจนิดหน่อยไม่มีอะไรค่ะ
แปลกใจ แปลกใจที่ทำไมผมดื่มน้ำที่คุณใส่ยาพิษลงไป แล้วผมไม่เป็นอะไรกันเหรอ
อะไรคะไทย คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยค่ะ
คุณไม่รู้เรื่อง แต่ชู้ของคุณอาจจะรู้เรื่องนะ
เออพี่โต้ พี่โต้ พี่โต้โอ๊ย อ๋อ ไทยคะ เรื่องเนี้ยฉันอธิบายได้นะคะ
หยุดตอแหลสักทีเถอะ ผมได้ยินความจริงเต็มสองหูของผม ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวเธอเอายาพิษเนี่ยเทลงใส่ในน้ำ แล้วเอาไปให้ผู้ชายคนนั้นกิน ระวังตัวด้วยล่ะ อย่าให้พลาด
ครั้งนี้แหละที่รัก ทรัพย์สินทั้งหมดของไอ้ไทย ก็จะตกเป็นของฉันคนเดียว และเราก็จะหนีไปใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข นี่ นี่แกหักหลังฉันเหรอฮะ
หยุดได้แล้วนะ คนที่หักหลังเนี่ย คือคุณต่างหาก ทีแรกเนี่ย ผมคิดว่าถ้าผมแต่งงานแล้ว ผมก็จะยกทรัพย์สมบัติให้คุณทุกอย่าง แต่คุณกลับต้องไม่เหลืออะไร เพราะความโลภของคุณไง
ไม่ ฉันไม่ได้โลภ ทุกสิ่งทุกอย่างควรเป็นของฉัน ฉันอุตส่าห์อยู่ดูแลคนป่วยอย่างคุณน่ะฉันก็ควรได้สิ่งตอบแทนบ้างสิ ก็คุณน่ะมันงกไงฉันก็เลยต้องทำแบบนี้ไง
หยุดพูดสักทีเถอะ ยิ่งคุณพูดเนี่ย มันยิ่งทุเรศ คุณไม่ละอายแก่ใจบ้างเลยเหรอฮะ ผมได้เห็นท่าแท้ของคุณก็วันนี้นะ ทีแรก ผมก็แอบเสียใจนะ ที่ผมรู้ความจริง แต่ผมคงจะเสียใจมากกว่า ถ้าผมรู้ความจริง แล้วผมยังเลี้ยงงูพิษอย่างคุณไว้ กลับไปเก็บข้าวของของคุณที่บ้านคุณซะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน
ไม่ ฉันทนมาจนถึงทุกวันนี้ คิดเหรอ ว่าฉันจะยอมแพ้อะไรง่ายๆอ่ะ
ได้ งั้นคุณก็ไปจ้างทนายเก่งๆนะ เพราะผมมั่นใจ ว่าคดีนี้ นะ ครับ ขอบคุณคุณอีกครั้งนะครับ ที่ช่วยผมไว้อะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเต็มใจช่วย ฉันเองก็ไม่อยากเห็นคนโดนเอาเปรียบแล้วก็โดนทำร้ายลับหลังเหมือนกันค่ะ
เอ่องั้นเอางี้ไหมครับ คุณช่วยชีวิตผมไว้หลายครั้งแล้ว ผมขอเป็นคนช่วยคุณบ้างได้ไหม และคุณก็ห้ามปฏิเสธผม ต่อไปนี้เนี่ยคุณไม่ต้องเล่มาขายขนมละ ผมจะจ้างคุณ ผมจะให้เงินเดือนคุณ แล้วก็ดูแลคุณเหมือนคนในครอบครัวของผม เพื่อตอบแทนที่คุณช่วยชีวิตผมไว้ นะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่โจ้รอฉันด้วย
เธอหยุดความคิดบ้าของเธอเดี๋ยวนี้นะดาว ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะไปงานเลี้ยงบริษัทอะ
พี่โจ ฉันแค่ขอไปกับพี่อะ นี่พี่ต้องตบฉันขนาดนี้เลยเหรอ ฉันอยู่แต่บ้านอะวันวันมันก็น่าเบื่อนะพี่ พี่ฉันไปด้วยเถอะนะ
ดาว เธอฟังคำพูดฉันไม่รู้เรื่องเหรอ หรืออยากจะไปทีฮะ
พี่โจ
มาสักทีนะคะพี่โจฉันรอตั้งนานเนี่ย
พี่ก็มาแล้วนี่ไง พี่ไม่ไหวแล้วอะ
ไทย อยู่ไหนของเขานะ ไทย ไทย นี่นายอยู่ไหนอะ
ครับ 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 มีอะไรผมรับใช้เหรอครับคุณผู้หญิง
ฉันเบื่อเบื่อ เย็นนี้นายช่วยมานั่งดื่มเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ
เอ่อ แต่ว่า แล้ว แล้วคุณโจ้ล่ะครับ
ฉันชวนเขาแล้วแหละ แต่ว่า ช่างมันเถอะ ฉันสั่งให้นายมา นายก็ต้องมา เข้าใจไหม
ครับ ขอบคุณครับ
นายเต้นรำเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ
คือ ผมเต้นไม่เป็นนะครับ แต่ว่าก็ เคยเห็นในทีวีอยู่บ้างครับ
เดี๋ยวฉันช่วยค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้คุณไม่ต้องรอผมนะ ผมประชุมดึกอะ
ทำไมช่วงนี้คุณประชุมดึกบ่อยจังเลยล่ะคะ
พอดีช่วงนี้บริษัทผมอะ ปรับแผนโครงสร้างใหม่อะ ก็เลยยุ่งหน่อย
ไทย นี่นายทำอะไรของนายอะ
คุณดาวครับ คุณดาวจะทนกับคุณผู้ชายไปอีกนานแค่ไหนล่ะครับ ผมรักคุณดาวนะครับ หนีไปกับผมเถอะ
ถ้านายรักฉัน แบบที่นายพูดจริงๆ นายออกไปจากชีวิตฉันเถอะ เราก็ไปเริ่มต้นใหม่กับใครสักคน ที่ไม่ใช่ฉัน ส่วนเรื่องของเราสองคนในคืนนั้น นายคิดว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นแล้วกันนะ
ลาก่อนนะครับ
พี่โจ้กลับมาแล้วเหรอ ฉันไม่ได้ไปไหนกับพี่นานเลยอะ พี่พาฉันไปกินข้าวนอกบ้านหน่อยสิ
วันนี้พี่เหนื่อยอ่ะ ขอตัวขึ้นไปอาบน้ำก่อนละกัน อ่ะเสื้อ ฝากซักให้หน่อยนะ
ค่ะ
ฮัลโหล ที่รัก ทำไมวันนี้ไม่เข้ามาหาฉันเลยล่ะคะ ฉันคิดถึงคุณมากเลยนะ
นี่แกเป็นใครอะแล้วใครคือที่รักของแก
อ๋อ นี่เธอคงจะเป็นเมียหน้าโง่ของพี่โจละสิ เมื่อไหร่แกจะยอมหย่าพี่โจสักทีฮะ รีบเซ็นใบหย่าให้พี่โจซะ ฉันกับพี่โจจะได้แต่งงานกันสักที แล้วสมบัติทุกอย่างก็จะตกเป็นของฉัน
แกอย่าหวังเลยว่าแกจะได้อะไรจากมันไปอะ ไอ้โจ้นี่มันหมายความว่าไง
อะไรของเธอดาว พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าพี่เหนื่อยอ่ะพี่อยากพักผ่อน แล้วนี่เป็นบ้าอะไรอีก
ผู้หญิงที่ชื่อลูกปลาคือใคร พี่ไปนอนกับมันมาใช่ไหม ถึงว่าพี่ไม่เคยมีเวลาให้ฉันเลย เพราะพี่มีคนอื่นนี่
ดาว พี่อธิบายเรื่องนี้ได้นะ
ไม่ต้องอธิบายทั้งนั้นผู้หญิงคนนั้นเล่าให้ฉันฟังหมดละ นี่พี่คิดจริงๆเหรอ ว่าถ้าพี่หย่ากับฉันแล้วเนี่ยพี่จะได้สมบัติของฉันไปให้มันอะ ฉันจะบอกพี่เอาไว้นะ พี่จะไม่ได้ติดตัวไปแม้แต่แดงเดียว เพราะฉันจะฟ้องหย่าพี่และฉันก็มีหลักฐานทุกอย่าง ที่ทำให้พี่หมดตัวได้ พี่ออกไปจากบ้านฉันได้ละพรุ่งนี้เจอกันที่ศาล
พี่รัก ฟังพี่ก่อนนะ
ไม่ต้องมาเรียกฉันที่รัก ฉันไม่ใช่ที่รักของพี่อีกต่อไปแล้วออกไปไป ไทย
คุณเอา คุณมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ฉันก็มาตามหาหัวใจของฉันไงคะ
นี่ คุณหมายความว่ายังไงอ่ะ
ฉันหย่ากับพี่โจ้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วตอนนี้ ฉันก็รู้แล้ว ว่าคนที่ฉันรัก ก็คือนายนะไทย